ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้ามาบริเวณงานตึกป่าบ้านท่าเยี่ยมในมื้อนี้ คือจะเอาไปภาพบรรยากาศเขาเจ้าฟ้อนรำเนาะ มาให้เบิ่งมาชม หรือว่าภูผาป่าไม้ ถ้ำเหว มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศเขาเจ้าตึกแหมาให้เบิ่งมาชม งานตึกแหบ้านท่าเยี่ยมมื้อนี้ผืนละ 50 บาททุกที่ได้ นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศเขาเจ้าตึกแห อยู่บริเวณบ้านท่าเยี่ยมแคมป์พงนี่แหละ ภาพบรรยากาศตอนเช้าของวันอาทิตย์ในมื้อนี้คนก็หลายอยู่ได้ คนได้ปลาหลายอยู่ได้มื้อนี้ อยู่บริเวณหนองบ้านท่าเยี่ยมแคมป์พงนี่ ประกาศขั้นแรกเขาเจ้าย่อก็ถืกแต่ได้ปลาก็ได้ มันตัวใหญ่ได้ถืก ถืกจะดุ้งนี่ นี่ก็คือภาพเหตุการณ์เขาเจ้ายกยอจะดุ้งอยู่บริเวณบ้านท่าเยี่ยมแคมป์พงนี่ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ตอนเช้าสายเติบบ่ได้ สายเติบแล้ว ยอบาดแรกเขาเจ้าก็ถืกปลาใหญ่แท้ หนองอันนี้หนองบ่ใหญ่ หนองใหญ่แต่ว่าน้ำน้อยพี่น้อง หนองใหญ่ได้ หนองใหญ่น้ำน้อย ผืนละ 50 บาท แต่เขาเจ้าผ่าช่วงน้ำแห้งว่าง่าย ช่วงน้ำหลายเขาเจ้าบ่ได้ผ่าเลย สายตอนน้ำ ผ่าตอนน้ำแห้งว่าง่าย น้ำก็เพียงเอิกไปได้ น้ำก็ลึกอยู่ได้ เต็มที่เพียงเอิกพี่น้อง น้ำบริเวณหนองบ้านท่าเยี่ยมอันนี้ ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมก็มาทีเดียวนี่ละอันนี้ มาเอาภาพบรรยากาศในงานผ่าปลาบ้านท่าเยี่ยมแคมป์พงมาให้เบิ่งมาชม คนก็หลายอยู่ได้ งานบ้านท่าเยี่ยมนี่ ผู้ข้าบ่ได้ถือแหมานำมื้อนี้ บ่ได้ถือแหมานำก็จะคืออยู่ คือจะได้ปลาเมืออยู่ดอก ว่าเซียนจะดุ้งยังหลายเด้ เซียนจะดุ้งยังหลายเด้ เซียนแหนี่บ่หลาย เฮาเซียนจะดุ้งได้มื้อนี้ <coughs> ผู้ข้ามาแต่เช้าเด้อมื้อนี้ มาทันจังหวะเขาประกาศผ่าพอดีเด้ เจ้าประกาศผ่าปลายกยอ รอบแรกพอดีเลยเห็นปลาเขาจะถืกปลาเนาะ ถืกจะดุ้งในหนองมันนี่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่พี่น้อง เขาเจ้าปล่อยปลา ปลาใหญ่เลย ปลาที่ตัวใหญ่ในหนองมัน หนองบ้านท่าเยี่ยมนี่ นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าเลย ผู้ข้าพาเบิ่งเขาเจ้าตึกจะดุ้งหนองบ้านท่าเยี่ยมนี่